สำออยสำออยทำไมลูกดกเลยสำออย มามามาไหนดูซิดูซิ
คือมันเรียนไปแล้วอยู่เขาเรื่องหนึ่งนะโอ้
หมาน้อยออกลูกใหม่นะคะหมาน้อยหมาออกลูกใหม่นะคะอุ้ยดูซิไอตัวนั้นจมูกแดงเลยจมูกแดงเลย ไหนมาดูหน่อยชี้ มันคลอดเมื่อคืนนี่บ่
ครับ
สำออยทำไมลูกดกจังเลยมาอีก9แล้วนะมาอีก9แล้ว คลอดเมื่อคืนนี่หรือเพิ่งคลอดวะคลอดเศร้าได้นี่เนาะ
วันหนานี่มึงเอ้ยโตซี
โอ้ยเก่าสีมันคือคลอดศาสตร์เด้มันคือบ่คลอดวันที่ อันนั่น คือบ่คลอดวันที่30บ่ หืมสำออย ไหนไหนดูซิดูซิไหนไหนไหน ไหนมาให้ดูสักตัวชี้ดูสักตัวชี้เดี๋ยวจะมาดูใหม่นะสำออย เลี้ยงลูกดีๆนะไม่ใช่ทิ้งขว้างลูกเด้ วันนี้ได้กี่วันแล้วนี่ได้แบบ2 วันแล้วนะคะ ดูสิหน้าแม่เขา สำออยค่ะนางชื่อสำออยนะคะ เพราะทำไมถึงเรียกสำออยรู้ไหมคะเวลาเขาทำอะไรผิดนี่เราเงื้อมือเนอะเขาจะร้องเอ็งเอ็งเอ็งเลยค่ะเขาชอบโวยวายนะคะ แบบสำออยค่ะสำออยอ่ะ มันจะไม่ทันทำอะไรเลยร้องแล้วค่ะร้องแล้ว นี่เป็นคอกที่3ที่4นะคะดกทุกคอกนะคะ ดกทุกคอก ทับลูกหรือเปล่าสำออย สำออย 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 เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูวันต่อไปนะคะ วันนี้เป็นวันที่2เขาตัวเล็กอยู่นะคะเขายังไม่ลืมตา เขายังไม่ลืมตานะคะ ใครชอบตัวไหนจองไว้นะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดู เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูวันต่อวันวันต่อวันนะคะ หมาคอกนี้นะคะมี9ตัวค่ะ เพิ่งจะได้2วันนะคะเพิ่งจะได้2วัน สำออยนางลูกดก แม่ลูกดกแม่ลูกดก อย่าทับลูกเด้อ อย่าทับลูกนะ ตัวนี้ทำไมอยู่ข้างล่างจังเลย อย่าทับลูกเด้อ ไหนไหนไหนโอ้ทำไมจะอยู่ข้างล่างจังเลย อย่าทับลูกนะไหนไหนไหน โอ้ยเดี๋ยวตัวนี้อยู่ข้างล่างจังเลยเดี๋ยวเอาลูกออกมาก่อนไหนไหนไหน เอาอย่าทับลูกอย่าทับลูก สำออยเอ้ยตายเลยไหมตายเลยไหมอย่าทับลูก โอ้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  my god โอ้เป็นตะเงึดเลี้ยงลูกได้ไงยังไงเนาะ <laughs> อ่ะดูไปนะดูลูกนะสำออยนะ อย่าหนีไปเที่ยวเด้อสำออยรู้ไหม ดูลูกด้วยนะ ดูลูกด้วยดูลูกด้วย